สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม มากันนานหรือยังครับ ครับผมก็ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำตัวเองนะครับผมชื่อ เอฟ นะครับรัฐพงศ์นะครับ หรือว่าหลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างนะครับ จากรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะนะครับซีซั่นสองแล้วก็ห้านะครับผมเป็นหกคนสุดท้ายครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็เพลงที่ร้องกันไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็เป็นเพลงลูกกรุงนะครับ เพราะๆซึ้งๆกันนะฮะ ซึ่งผมเองก็เพิ่งเปลี่ยนเพลงเลยนะฮะตอนมาถึงหน้างานก็เห็นทุกท่านน่าจะฟังเพลงช้ากันหลายเพลงแล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยเลือกเพลงเร็วนะครับ เป็นเพลงที่คิดว่าใครฟังแล้วก็ต้องขยับจังหวะตามนะครับ ชื่อเพลงว่ารักคุณยิ่งกว่าใครครับอยากเห็นแดนเซอร์ฮะมีไหมฮะแถวนี้นะครับ ข้างหลังมาแล้วนะฮะไหนขอดูแฟนคลับเอฟลุกขึ้นเต้นได้ไหมฮะ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจว้าวุ่นไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใครแม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรักใครอยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจของคุณนะลุกขึ้นเต้นอีกได้ไหมฮะฝั่งนี้เลยครับผมรักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากกระเดียวคุณรับฝากความรักจากใครปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นและปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณนะมาขอบคุณครับจ้ะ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 โอ้ฮะโอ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  รักแต่คุณ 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 รักคุณหมดหมดใจ ขอบคุณครับ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครอย่าปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใคร ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญ เพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากกันเดียวคุณรับฝากความรักจากใครมาปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นนะปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครขอบคุณครับ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 ขอบคุณครับ เหนื่อยไหมครับผม <laughs> วันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มอบแรงเชียร์แรงใจนะฮะแรงเสียงกรี๊ดให้กับ เอฟ นะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆ แต่ว่ายังไม่ได้ร้องเพลงนี้จบแค่เพลงเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังน้องอลิสต่อแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงหมู่ให้ทุกคนได้ฟังด้วยนะครับผมขอบคุณครับ